ตอนเอาปืนมาไหมอ่ะในตัว
กูหลุดไปกูว่าไม่มีพับ
ไม่ได้เอามาครับโบไม่ได้เอามาครับ
เรามาเอาชัยนะที่เนี่ย
เน้นคอไฟนะรอบนี้เราเน้นคอไฟนะ
ไม่ต้องบัฟนะไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟนะ
ว่า
ชนะ
พี่จ่อยพี่จ่อย
ด่า เดียว
พี่อยู่หลังสุดพี่อยู่หลังสุด
มาหลังสุด
GTO
จอดรอเพื่อนก่อนไหมนี่ข้างหน้า
ไอรีวายอยู่ไหนไอรีวาย
อยู่ตรงก่อนถึงฟักทองเนี่ย
ก่อนถึงฟักทองจอดรอเพื่อนจอดรอเพื่อนก่อน
หมึกงั้นผมเล่นสไตล์ผมเลยนะ
โอเคโอเคว้าวเล่นเลย
ตายเลยพี่บอก
ไอรีวายอยู่ไหนรีวาย
สไตล์อยู่ในนาง
ว่า
คือฟอร์ดอ่ะมันไม่ใช่ปืนอ่ะมันมีหน้าที่แค่ปวดพี่แต่ปืนจริงๆคือคันเขียวอ่ะให้ผมไปเอาคันเขียวดีกว่าไหม
เอาเร็วเลยเดี๋ยวพี่จัดการเดี๋ยวพี่จัดการเดี๋ยวพี่จัดการ
ใจไป
ส่วนฟอร์ดอ่ะผมปล่อยมันเล่นนะ
โอเคพี่จัดการเอง
ได้ผมเอาคันเขียวนะ
โอเค
โอ้ใครไม่ถึงพูดเร็ว
คือตอนนี้คือกูมีของ
ถึงมาแล้วถึงแล้วพี่เป็นคันอยู่หลังสุดพี่เป็น GTO อยู่หลังสุดไม่มีใครแล้วไม่มีใครแล้วหมดแล้วมีเท่านี้
พี่โบเราไปได้ไหมพี่โบเราไปได้ไหมหรือไง
ไอเฉินไอเฉินไอซีนไอคอปมึงสั่งฉลาดนะพาเพื่อนที่ลงที่ดีนะ
ได้พี่ได้
ส่วนคนบัมอ่ะมีสติกันหน่อยเกาะกลุ่มอยู่กับเพื่อนไว้พยายามมาลงตรงเพื่อนให้ได้อย่าหลุด
กลัวที่จะตายไว้พวกมึงต้องเป็นหน่วยกล้าตายกล้าเสียสละเว้ยเพื่อน
ก็ทุบด้วยนะทุบเยอะด้วย
มึงขึ้นมาเล่นข้างหน้าให้หมดเลยแบบว่ามึงไม่ต้องกลัวเว้ยข้างหน้าสุดท้ายถ้ามันกักมึงพวกกูดันไปช่วยอยู่แล้วเว้ยกูสัญญาเลยกูจะพาถ้ากูไม่ตายกูจะดันไปช่วยเว้ย
มาพร้อมยัง
มันสัญญาแล้วว่ามึงเข้าใจปะ
ใครอีกใครไม่ได้อยู่ตรงนี้ไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วจริงๆไม่มีแล้ว
น่าจะมีฟิวแค่คนเดียวที่อยู่ในตู้
มันทำได้คนดูมันต้องทุบกระจกยิงอยู่แล้ว
ไฟนี่คือไฟ
อ่ะกูซ่อมมันก็ได้ ไป
ไม่ต้องบัฟนะไม่ต้องบัฟนะไฟเว้ย
ไม่เดี๋ยวกูเข้าระเบิดดวงไฟคนแรกนะเดี๋ยวกูเล่นแทงให้
สวย
เสียงสั่งเพื่อนเพื่อน
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยไอ้เหี้ยกูไปใส่ตัวขึ้นมาไอ้เหี้ย
มาสัตว์มา
โฟกัสบัมโซนเดียวกันบัมโซนเดียวกันห้ามหลุดเดี่ยวนะเพื่อน
อย่ากระจายนะอย่าบัมจนรถพังนะอย่าบัมจนรถพังนะ
ตรงมาเรื่อยๆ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 
มาตรงมาตรงมาตรงมามามา
อย่าบัม
พลังรอเลยมึงช้าพลังรอเลย
ไม่ล้อหน่อยข้างหน้าล้อหน่อย
เฮ้ยใครตกข้างทางอ่ะ
ก่อนถึงที่ตัดไม้ก่อนถึงที่ตัดไม้ก่อนถึงที่ตัดไม้มาอยู่ตรงที่ตัดไม้เลยพวกมันอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่เทล่า
รีบมาเพื่อนรีบมารีบมา
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงหมดแล้วถึงหมดแล้ว
บอลถ่ายมาบอลถ่ายมาบอลถ่ายมา
ชน บัมบัมอย่าบัมจนรถพังเพื่อนอย่าบัมจนรถพัง
จอดหาที่จอดเลยบอลหาที่จอดแล้วลงเลยมาลง
เฮ้ยมึงสติกันนะเว้ย
บอลจอดเลยบอลจอดเลยเล่นเลยปั๊มเลยเพื่อนปั๊มเลย
ไปลงตัวเฉยไปลงตัวเฉย
ไอเฉินอยู่ไหนไอเฉินอยู่ไหน
ไปลงตัวเฉยไปลงตัวเฉย
สี่แปดแดงสี่แปดแดงตรงสี่แปดแดง
ลงตัวเฉยไปลงตัวเฉย
แดงลงตีสี่แปดแดงเอ็นเด็กแดง
กลางเพื่อน
เหี้ยยิงปืนไม่ออก
ไปลงตัวเฉยไปจอดแล้วลงเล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 ยลงเลย
ลงด้วยกันลงด้วยกันอย่าเพิ่งไปนะลงด้วยกันก่อนกุกมันก่อนกุกก่อนกุกมันก่อนกุกมันก่อนอย่ารีบ
มาเลยบุกเลยบุกมาเลย
กันก่อน
นางลง
เลยลงไปเลยลงไปเลย
ลง
ไปทีโดมาทีโดมาชนชนทีโดดิชนทีโดดิ
จีดีโอดี
หยิบเพื่อนหยิบเพื่อนพี่โยหยิบเพื่อน
โง่เหี้ยตาย
เล่นด้วยกันเก่งดังไปเล่นด้วยกันดิของกูไปเล่นด้วยกัน
ปล่อยเลยปล่อยเลยปอดปล่อยเลย
ให้กูปล่อยให้กูจะไปข้างใน
ปล่อยเลยปล่อยเลยกูเล่นเองปอดอ่ะ
หน่อยชุบเพื่อนหน่อย
มันรีเพื่อนหน่อยเดี๋ยวมันรีมึงรีเพื่อนหน่อย
หยิบเพื่อนหน่อยเก่งดังไปหยิบเพื่อนหน่อยชุบไปชุบไปเฮ้ยมึงถ่ายไปหน่อยดิบอกเพื่อนถ่ายไปหน่อยเก่งดัง
ชุบเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนชุบเพื่อนเฮ้ยมึงช่วยมึงช่วย
กากีนางชุบกากีนางชุบมึงไหวกากีนาง
ไปครับไปครับเดี๋ยวมันนี้ส่งเพื่อนมาเดี๋ยวมันนี้ส่งเพื่อนมา
ปอดมันไล่กูเลยไอ้เหี้ย
ตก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 ปืนตกแล้วปืนตกแล้ว
ชุบไปดิชุบไปดิชุบไปดิชุบดิชุบดิ
พี่มีเกิดพี่มีเกิดพี่มีเกิด
กลับไปเล่นกลางไฟมึงกลับไปเล่นตรงกลาง
เล่นกลางไฟเล่นกลางดังเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางด้วยกันสวยไอ้เหี้ยมาดิลงชุบกันเข้าไปชุบเข้าไปลงไปไปเกาะกลุ่มเกาะกลุ่มเล่นเกาะกลุ่มเล่นเกาะกลุ่มเล่น
ไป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 ชุบต่อชุบต่อ
มันเอ้าทำไมมันยิงไม่ล้มวะ
ต่อกินังดึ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 ง
มึงอย่าแยกกันเล่นกันกินนางมึงก่อกลุ่มกันหน่อยดิหาตัวเพื่อนหาตัวเพื่อน
เพื่อนนี้มึงชูเพื่อนนี้
เฮ้ยฟ้าด้วย
ลง
บอดนี่เอาบอดนี่เอาบอด
ชุบนี้ชุบนี้
กลับไปเล่นกับเพื่อนตรงกลาง
ไอ้รีไวไวคุมเพื่อนหน่อยเฮียหลังยิงไม่ได้นี่หว่าเทสลาไอ้สัตว์
เอากลางไปเอากลางไป
เว้ยไอ้เหี้ยฟอร์ดอย่างเลื่อนเลยขับรถชนไอ้เหี้ย
ควายไม่รู้ตัวเองเลย
สภาพไอ้ควยสัตว์ไอ้เหี้ยตัวปากไอ้เหี้ยตัวฟรี
ฟอล่วงฟอล่วงไอ้สัตว์
โบ้ไปกลางไฟดิโบ้ไป
ลงไอ้เหี้ยมึงไหวมึงไหวแล้วดันเข้าไปไหวแล้วดันเข้าไปดันเข้าไปมันเป็นเหี้ยอะไรมันชอบยิงไม่ค่อยออกอ่ะปืนอะกูงงฮอนฮอนไปเล่นกับเพื่อนฮอนฮอนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เหี้ยมีแต่เลือน
เหี้ยอะไร มึงเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ย
กระจายหน่อยกระจายเสียงหน่อยกระจายเสียงหน่อย
ดึงหมออยู่ดึงหมออยู่หลังไฟหลังไฟมาหน่อยคนหนึ่งได้ปะ
เหี้ยกูยิงให้หมดเลยเนี่ยมึงต้องชนะนะไอ้สัตว์
ไล่ลำเองมาไล่ลำ
ไล่ลำเลยเอาแบบไล่ลำเลย
เพื่อนชุบเพื่อนกากินังชุบเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เห็นมึงตามเอาศพเพื่อนดี
มึงศพเพื่อนมึงศพเพื่อน
ไอ้เหี้ยขับจนคนน้ำคุยเลยนะตีน
ไอ้มึงช่วยเพื่อนหน่อยกินน้ำช่วยเพื่อนหน่อย
ไอ้ยังชุบไปเยอะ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 
กินน้ำช่วยหน่อยกินน้ำ
ตายดิควาย
ชุบหน่อยชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมาเราเพื่อนกันหน่อย
กลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่นกับเพื่อน
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
โอ้โหปืนกูกระสุนหมดแล้วไอ้เหี้ยปืนกูกระสุนหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไปไหนสัตว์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 ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไหนมาตายแล้วตัวไหน
ไปแล้วไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยชุบเพื่อนเด้ชุบเพื่อนเด้ไปปิดปิด
ปืนไม่ลง
ไอ้เหี้ยอีกเยอะไอ้น้องกระจอกไอ้มันน้อยที่โอนเวมาชนะกูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้แก้งหัว
แล้วก็ป้ามันไหวแล้วอุ้มศพมันไหวอุ้มศพมันไหว
ที่เหลือดันขึ้นไปดันขึ้นไป
กูยิงไป70 นัดเย็ดแม่
ยัดไปเลยพี่ยัดไปเลยก่อนเราหนายัดไปเลย
ไม่เท่าไหร่
เอาศพมาเอาศพมาศพมาช่วยเพื่อนด้วยศพมานี่ศพมานี่
เลือกเลยน้องเลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
กระสุนไปพี่
เลข198น้อง198ไอ้เหี้ยโคตรกากเลยไอ้เหี้ยกากินังเลยไว้สัตว์กากชิบหายเลยไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะเก่งไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
กูยิงไปเยอะมากจริงๆว่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไร
ไม่ไหวแล้วกูทำหน้าที่กูสุดความสามารถแล้วไอ้เหี้ย
เป็นคุยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ตัวคุยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจีดูเลียในควาย
ค่อยๆอุ้มศพค่อยๆอุ้มศพซ่อมรถ
กูยิงไปเยอะมากเลยจริงๆ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแม่งมีตัวที่แม่งยิงไม่ล้มด้วยคุย
จกหมดกูหิวโลมันอยากได้รถจัดเลยมันหิวพี่
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
มันปวดปานเว้ยมันปวดปานมันปวดปาน
ไปไหนไอ้สัตว์
เอดีหมดแล้วดีไหม
เว้ยก็นึกว่าแจ๋วไอ้เหี้ยเสี่ยว
เลข516 516เอามาเยอะ
กูดึงหนังหัวหลุดหรอกไอ้เหี้ย
อิ่มเลยเหี้ยอิ่มเลยสัตว์
เว้ยแต่กูช่างหนังหัวหลุดหรอกไอ้สัตว์
โอ้โห นี่ขนาดไม่ใช่ story เนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยน้องอย่าพูดอย่างนั้น
อุ้ยโทษพี่โทษโทษยังไม่ทันเล่นมันรู้เลยไงโอ้ย
AD 3อันขอเลย AD ขอ
เอ้ยอะไรเนี่ย
เงินอะไรปล้นได้ป่าวะ
ปล้นได้หมดเลยพี่ไอ้เหี้ยอะไรดึงได้ก็ปล้นได้หมดอ่ะ
เงิน 1,000
เฮ้ยเกาะปล้นไม่ได้
ไฟ10อันโทรศัพท์
AD 2อัน
ขอเลยเด้อ
โทรศัพท์หนึ่งเครื่องจกให้หมดได้จกให้หมดจกให้หมดยังไม่หมดเลย
ใส่ไปที่6ครับไปที่6
ไปที่เท่าไหร่นะพี่
ไปที่6
ควยแม่งกระตากกระตากจัดเลย
เฮ้ยกูมีที่ห่อ2อันนะเว้ยในตัวมัน
แก๊งนี้ใช่แก๊งที่แพ้
ไม่เอาศพไปหมดเอาศพไปหมด
ศพดีใครไม่มีศพมาศพดี
เฮ้ยเฮ้ยกูจะห่อแล้วนะ
ใจเย็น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 
เหี้ยตัวเหี้ยนี่เหลือไม่เหลือก่อนตัวเดียวสัตว์กูตกเทศว่ะไอ้เหี้ย
ในไฟเถียงกูไม่ใช่หรอบอก
พี่เกตโดนอุ้มไปเหรอ
ไอ้ตัวเหี้ยนี่เหลือ
พี่เกตโดนอุ้มไปเหรอ
น้องเลิฟพี่อยู่ไหนเนี่ยไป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 เอาศพหน่อย
ห่อเลยห่อเลยห่อไปเลยห่อไปเลยห่อไปเลย
1611 1611 1611 1611
พี่ตั้มศพเหลือเยอะเลยพี่
มึงฟังกู
ศพเหลือศพเหลือพี่
ไปไว้จริง
เออใช่
I don't know แล้วว่าคนดูเมื่อกี้ผมเปลี่ยนวิธีการเล่นตัวเองแล้วกูยิงให้หมดเลยอะ70 นัดอะ72 นัดอะใส่มาในปืนอะ กูยิงให้หมดเลยจริงๆ คนดูก็เห็นถูกปะยิงทั้งเพื่อนยิงทั้งมันยิงทั้งรถ ยิงทั้งปืนกูเอาหมดทุกอย่าง กูไม่รู้จะทำไงแล้วสำหรับตัวกูตอนเนี้ย